มันจะส่งได้ไหมล่ะ
เอ้า อิหยังเอ่ย เหมียวเหมียว อีหล่ามาประจำการติ โอ้ย อีหล่ามาเป็นนางกวักหน้าร้านให้ป๊าป๋าติ โอ้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย พี่ช็อกโก้ก็มา มาเป็นนางกวักประจำร้านให้ป๊าป๋า พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เอ้า เหมียวเหมียว โอ้ย มื้อนี้มาประจำการแล้ว อีหล่ามาประจำการ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อ้าย ประจำการร้านกาแฟให้ป๊าป๋า พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย คักขนาด พุ้น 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 โอ้ย มาโมเมนต์ใดบุนี่ มื้อนี้ขยันเป็นพิเศษ บักน้อยๆ ก็มานำเด้นี่ โอ้ย พุ้น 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 โอ้ย แนวใดเนี่ย ว้าย เหมียวเหมียว นางกวักประจำร้านมื้อนี้พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้วจ้า หลังจากบ่ได้มาหน้าร้านป๊าป๋าหลายเดือนเลย โอ้ย มื้อนี้มาพร้อมขนาด มาโมเมนต์ใดผู้นี้ มื้อนี้ลมสีวอยๆ ลมเย็นๆ มื้อนี้ โอ้ย มาประจำการให้ป๊าป๋า มาเอิ้นลูกค้าให้ป๊าป๋า หันดากให้ลูกค้าผู้นี้ โอ้ย มาเด้อลูกค้า เหมียวเหมียวพร้อมแล้วจ้า พร้อมแล้วจ้า เหมียวเหมียว นางกวักประจำร้าน มาพร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ กาแฟฮ้อนก็มีเด้อจ้า มาเด้อจ้า พร้อมขาย พร้อมขาย พร้อมแฮง พร้อมแฮง พุ้นนะ พุ้นนะ แต่งตัวถ่าแล้วจ้า มาเด้อจ้า คือน่ะเฮ็ดหน้าแนวนี้ ยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ย เอ้า ป่วนซ้ายป่วนขวา โอ้ย แนวใดผู้นี่ เอ้า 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 ย่างไปย่างมา โอ้ย เวียนหัวเลยเว้ย โอ้ย พุ้นนะ พุ้นนะ โอ้ย มื้อนี้เหมียวเหมียว นางกวักประจำร้าน ขยันเวอร์ พี่น้อง ขยันเวอร์ เหมียวขยันเวอร์ โอ้ย มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า เหมียวพร้อมแล้วจ้า พร้อม พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ลูกค้าไปไสเบิดบุนี่ โอ้ย ตาฮักแท้ว่ามื้อนี้ โอ้ย เหมียวเหมียว นางกวักพุ้นนะ โอ้ย คักขนาดพุ้น โอ้ย ตาฮักแฮงพุ้น พุ้นนะ ว้าย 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 ป๊าป๋า เหมียวตาฮักบ่ โอ้ย ตาฮักแฮง โอ้ย พุ้นนะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสองแสบจอมป่วน เหมียวจอนซ่าชาแนลนี่ด้วยครับ ว้าย สำหรับคลิปนี้ เหมียวก็มาเฝ้าร้านให้ป๊าป๋าคือเก่า ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นี่ด้วยจ้า ว้าย พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย โอ้ย กดไลค์หลายๆ แหน่เด้อ เอฟซี โอ้ย เหมียวอยากกินอาหารเม็ด กดไลค์หลายๆ แหน่จ้า บ๊ายบาย